ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับพี่วิรัตภร อรุณนะคะ พี่เขาเป็นผู้ใช้บริการกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ที่สถานที่ทำงาน ซึ่งอยู่ใกล้บ้านติดบ้านเลยนะคะ ก็คือการเย็บผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะ พาไปพูดคุยกับพี่วิรัตว่าเขาเป็นมายังไง รู้จักการเย็บผ้านี้ยังไง และเข้าไปใช้บริการกองทุนของเราได้ยังไงนะคะ
หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวิรัตพรอดุลนะคะ ก็ รับเสื้อทหารมาทำอยู่มาเย็บ เพื่อประกอบอาชีพ คือเลี้ยงตอนนี้ก็คือเลี้ยงแม่ผู้พิการอยู่ แล้วก็ตอนนี้คือพ่อก็เริ่มอายุเยอะแล้วก็เริ่มต้องเลี้ยงทั้งสองคน
หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดิน
สาวดูแลทุกอย่าง ทั้งที่นอนที่อะไรทำให้ทุกอย่าง อาหารก็ทำให้กินทุกอย่างเลยก็ตั้งแต่ดูแลมานี่เขาก็ไม่เคยทิ้งพ่อแม่เลยนะ มีอะไรก็ซื้อมาให้กินแม่อยากจะกินอะไรพ่ออยากกินอะไรก็วิ่งไปซื้อมาให้ทั้งทั้งที่รีบเย็บจักรเขาเร่งของก็ต้องวิ่งไปหาพ่อให้พ่อให้แม่กิน
ทีนี้ว่าเราก็ได้งานนี่มาจาก รุ่นพี่ที่ ที่ข้างบ้านเนี่ยแกไปรับงานมาเราก็ไปรับไปขอเขาต่อมาอีกทีนึงมาสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ตัวเอง ตอนนี้รายได้ต่อวันก็ สามร้อยถึงหกร้อยบาทต่อวันนะคะ
อืม
ถ้าทำสองคนจะทำแฟนจะทำขึ้นจักรด้วย แต่ถ้าเกิดทำสองคนก็คือว่ามันจะได้วันละหกร้อย
ก็ได้คูณคูณเบิ้ลไปเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันได้อย่างนั้นแต่ถ้าทำคนเดียวนะสามร้อยได้
ห้าสิบตัว
เข้าไปที่พม.แล้วก็ไปขอใบ ใบเงินกู้มา แล้วก็มาเขียนต้องการแบบว่าเอาเงินมาทำอะไร
อ่า
ก็เอกสารก็มีของผู้พิการกับผู้ดูแลผู้พิการเขียนจนครบแล้วเราก็ไปส่งแล้วก็รอพิจารณาว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
เดิม
ปกติแล้วจะมีจักรอยู่แค่สองตัว จากจากเย็บตัวหนึ่งจากโพ้งตัวหนึ่งทีนี้ว่าเราเราทำเสื้อยืดเนี่ยมันจะต้องใช้จักรลาจักรลานี่คือจักรลาสองตัวเลย
ค่ะ
อันนี้คือเราเราก็เอาทุนก้อนก้อนที่เราได้มาน่ะมันนำมาเรามาซื้อจากสองตัวนี้
อ่า
เพื่อจะมาทำเสื้อยืด
ทำได้ทั้งตัวเลยทีนี้
ทำได้ทั้งตัวเลย
อ๋อจาก
โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปไปให้เขาไปทำตามขั้นตอน
รายได้คือติดติดที่เราหมดเลย
ไป จ้ะมันจะติดอยู่ที่เราหมดเลยรายได้ อยากจะแนะนำผู้ที่ดูแลผู้พิการหรือว่าผู้พิการเนี่ยเข้าไปกู้เงินที่พมได้โดยไม่มีดอก แล้วก็ไม่ยากกู้ไม่ยาก เพื่อจะมาต่อยอดมาทำมาหากิน ให้เรามีอาชีพเป็นของตัวเอง ก็ก็ไม่ไม่ยุ่งยากไม่อะไรเลย ใจดีทุกคนค่ะ
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย สู้ด้วยใจ
ก็ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองนะคะ ที่สร้างสร้างรายได้และสร้างชีวิตใหม่ให้กับดิฉันและครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้ถึงเส้นชัย